สวัสดีครับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามคลิปนะครับทางช่องของเรา คลิปนี้นะครับ จะพาคุณผู้ชมนะครับมาชม ปัญหานะครับที่เราเจอในเรื่องของการเพาะกบนะครับนั่นก็คือเรื่องของ กระชังที่เรามีน้อยเกินไปนะครับกระชังที่ว่านี้ก็คือกระชังสำหรับการเพาะกบนะครับ เวลาจะผสมพันธุ์กบนะครับ ก็จะ ผสมในกระชังนะครับ ทีนี้ปัญหาของเราก็คือกระชังเหล่านี้ที่เรามีมันน้อยเกินไปนะครับสำหรับการเพาะกบ เราก็เลยต้องนะครับย้ายกบออกมา ไว้นะครับในบ่อธรรมชาตินะครับ ก็หลังจากที่ฝนตกลงมานะครับก็ กบมันก็นะครับจะต้องการผสมพันธุ์กันอันนี้เป็นธรรมชาตินะครับ ทีนี้กระชังของเราที่เตรียมไว้มันก็นะครับมีไม่พอนะครับถึงเวลาที่กบจะต้องผสมพันธุ์นะครับ ทีนี้กระชังที่มีในบ่อของเรานี้ก็ไม่เยอะนะครับมีอยู่5กระชังนะครับก็ผสมไปแล้วนะครับ2ครั้ง คือรอบของการผสมพันธุ์กบเนี่ยนะครับกบเขาจะไข่ประมาณ2สัปดาห์นะครับ1ครั้งนะครับหรือประมาณ14วันถึง20วันประมาณนี้นะครับ เขาก็จะไข่ครั้งหนึ่งนะครับทีนี้ในบ่อของเราเนี่ยก็ทำการผสมไปแล้ว2ครั้ง นะครับมีบ่ออยู่5บ่อกระชังนะครับมีกระชังอยู่5กระชังนะครับผสมไป2ครั้งก็ นะครับหมดแล้วนะครับทีนี้การผสมช่วงแรกๆก็ไข่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ยังไม่ สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ แต่เราก็ต้องนะครับดูแลไว้นะครับพอถึงช่วงที่กบ นะครับผสมพันธุ์กันจริงๆเป็นฤดูผสมพันธุ์นะครับก็คือประมาณช่วงพฤษภา นะครับฝนตกลงมานะครับกบก็ร้องระงมเลย นะครับเราก็เลยจำเป็นต้องนะครับย้ายนะครับออกจากบ่อที่เรา กักไว้นะครับที่แยกไว้ก็คือตัวผู้กับตัวเมียเนี่ย นะครับเอามาไว้ในบ่อธรรมชาติเลยนะครับสรุปก็คือเอามารวมกันนะครับรวมกันไว้เลย นะครับให้เขาไข่อยู่ในนี้แหละนะครับดีกว่านะเขาไข่ทิ้งนะครับคือเขาไข่ทิ้งเนี่ยก็คือจะไม่มีเชื้อตัวผู้นะครับไปผสมนะครับเพราะว่าเราแยกไว้บ่อต่างหาก นะครับก็เลยใช้วิธีการนะครับนำกบตัวผู้ตัวเมียมาลงบ่อธรรมชาตินี้เลยนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับให้เขาไข่แล้วก็มีเชื้อตัวผู้ผสมด้วยนะครับจะรอดไม่รอดจะรอดมากรอดน้อยก็ดีกว่าให้เขาไข่ทิ้งนะครับก็คืออย่างน้อยนะครับเขาก็ไข่แล้วก็มีเชื้อตัวผู้ผสมนะครับจะรอดหรือไม่รอดก็อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการ เราแก้ปัญหาที่เราเจอนะครับคือกระชังไม่พอปีนี้เราเตรียมกระชังไว้ไม่เยอะนะครับ ก็คือจะเน้น นะครับเรื่องวิถีธรรมชาติแบบนี้แหละนะครับใช้บ่อธรรมชาตินะครับ ก็เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกลงมานะครับตกลงมาอย่างหนัก นะครับกบมันก็ร้องนะครับตอนเช้ามาก็เลยนะครับต้องจับกบ นะครับมาลงบ่อให้เขาผสมพันธุ์กันนะครับช่วงที่เราถ่ายคลิปนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก6 โมงนะครับ6 โมงเช้า นะครับกบก็ยังไข่ยังรัดกันอยู่นะครับก็มีหลายคู่นะครับที่ เราจับมาตอนเช้าๆนะครับเขาก็วิ่งหาคู่นะครับกระโดดหาคู่แล้วก็รัดกันแล้วก็ไข่เลยนะครับอันนี้คือ ธรรมชาติจริงๆนะครับกบเขาจะไข่นะครับเวลามีฝนนะครับเวลาฝนตกก็จะร้องหาคู่แล้วก็ไปผสมพันธุ์กันแล้วก็ไข่ออกมานะครับ อันนี้เป็นธรรมชาติของกบ เราก็เลยรู้สึกว่าเสียดายนะครับเสียดาย ก็เลยต้องให้เขาผสมอยู่แบบนี้แหละนะครับปล่อยตามธรรมชาติเลย นะครับดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับส่วนเขาจะโตมายังไงนะครับก็จะเน้นวิธีธรรมชาตินะครับลองดูนะครับปีนี้ การเพาะกบแบบนี้นะครับจะใช้วิธีตามธรรมชาตินี่แหละนะครับใช้บ่อธรรมชาตินะครับ ครับก็นำมาแบ่งปันนะครับสู่คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับสำหรับการเพาะพันธุ์กบนะครับก็ จะแตกต่างกันนะครับในแต่ละพื้นที่แล้วก็วิธีการของแต่ละคนนะครับอาจจะไม่เหมือนกันนะครับซึ่ง จะมีปัจจัยหลายอย่างนะครับที่ไม่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นสภาพพื้นที่นะครับแต่ละพื้นที่นะครับสภาพอากาศสภาพของเรื่องน้ำนะครับเรื่องของฝนฟ้าหลายๆอย่างนะครับ ก็เลยนำมาแชร์สู่คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ นี่ก็เป็นกบตัวผู้นะครับที่เขารัดกันนะครับก็เลย จับแยกออกนะครับ อันนี้เป็นช่วงที่เราจับ มาปล่อยให้เขานะครับผสมกันในช่วงเช้าๆนะครับส่วนกระชังที่เห็นนะครับก็เป็น กระชังที่เพาะมาแล้วนะครับลูกอ๊อดก็อายุประมาณสัก 2-3 สัปดาห์นะครับ เราก็จะให้อาหารนะครับวันหนึ่ง 2-3 ครั้งนะครับ โดยการที่ นะครับช่วงแรกก็ให้รำนะครับเราให้รำนะครับวิธีการของเราก็คือให้รำก่อนนะครับเป็นรำอ่อนนะครับที่ให้ลูกอ๊อดกินนะครับช่วงประมาณสัปดาห์แรกนะครับก็ให้กินไปประมาณสัก 2-3 สัปดาห์วันละ2 ครั้งนะครับ อันนี้เป็นวิธีการที่เราทำนะครับอาจจะแตกต่างนะครับหรือเหมือนกับที่อื่นทำนะครับอันนี้ก็ แล้วแต่นะครับ ก็นำมาแชร์สู่คุณผู้ชมนะครับได้รับชมกันนะครับหวังว่า อาจจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในการเพาะกบนะครับสำหรับทางฟาร์มของเรานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับมีสิ่งดีๆมีประโยชน์ก็จะมาแบ่งปันสู่คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ถ้าท่านเห็นว่ามีประโยชน์ก็นะครับช่วยกรุณานะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ